สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกเข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงการงานแล้วก็ดวงการเงินในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ก็พี่หมอก็รอราศีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่หมอเนี่ยมีลัคนาอยู่ในพิจิกเดี๋ยวเรามาส่องกันว่าการงานแล้วก็การเงินของพิจิกในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีสถานการณ์ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราทวนกันเล็กน้อยนะคะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยคือใครนะคะสำหรับพี่หมอนะช่องนี้นะคะพี่หมอใช้ระบบการนับก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะนับเป็นชาวราศีพิจิกและแน่นอนค่ะใครที่มีลัคนานะคะอยู่ในราศีพิจิกเหมือนพี่หมอสามารถฟังคลิปของชาวราศีพิจิกในช่องนี้ได้ทุกคลิปเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคลิปนี้ด้วยเช่นกันค่ะเอาละเราจะเริ่มเปิดกันที่การงานก่อนเหมือนเดิมนะคะมาดูกันว่าการงานของชาวพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะ มีสถานการณ์ยังไงบ้างเนาะ เด็กดาบ Wheel of Fortune ห้าถ้วย Emperor Hermit The Lover นะคะ10 ดาบ 6 เหรียญ ควีนถ้วย และก็7 เหรียญ ชาวราศีพิจิกนะคะการงานในเดือนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่พิจิกต้องระวังให้มากเลยก็คือในเรื่องของอารมณ์นะ เดี๋ยวจะบอกว่าอารมณ์นะคะหรือว่าการตัดสินใจอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะไม่รอบคอบนะแบบหุนหันพลันแล่นอะอารมณ์แบบเด็กๆอะเปิดมาตัวตนของคุณก็คือเด็กดาบนะคะมองว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายโดยเฉพาะปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้ต้องระวังให้มากนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามักจะมีความคิดที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายโดยเฉพาะผู้ใหญ่ ฟังให้ดีก่อนนะ คือเกณฑ์ผู้ใหญ่คุณนะดีนะ จริงๆเกณฑ์ผู้ใหญ่ของชาวราศีพิจิกดีมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณเนี่ยมันเหมือนแบบย้อนแย้งกับเขาอะในขณะที่เขาเนี่ยอยากจะให้คุณนะ อยากจะให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย ประสบความสำเร็จวิธีของเขาส่งมาถึงเรา หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำเรา เราจะเป็นแบบคิดสวนทางเขาตลอดเลยความเห็นเราจะแย้งกับเขาตลอดนะคะ ใครที่ต้องร่วมงานกับผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอิทธิพลในหน้าที่การงานเนี่ยเดือนนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะคุณไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะโต้เถียงนะเขาได้เลยทำไม่ได้นะคะ ต้องลดอารมณ์ลดอีโก้ลดความแบบ ใจร้อนของตัวเองลงนะ อยากจะย้ำเรื่องนี้มากๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่สามารถทำอะไร จะบอกว่าตามที่ตัวเองคิดได้ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้ค่ะ ไม่เหมาะเลย ควรที่จะเชื่อฟังผู้ใหญ่เป็นที่สุด หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าเราอะค่ะ นะ มีความรู้มีความสามารถในเรื่องนั้นมากกว่าเราอย่างเงี้ย แนะนำว่าเราจะต้อง ไม่ขัดแย้งกับเขาอะสำคัญตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะอยากจะประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้า เดือนนี้ keyword หลักของคุณคือคุณต้องปล่อยวาง <laughs> จริงๆนะ มันอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะสำหรับบางคน พี่หมอก็เป็นคนที่ใครมาบังคับอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่ พี่หมอเห็นในไพ่เขาก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไอเดียคุณ นึกถึงคำนี้ออกคำหนึ่ง รุ่นใหม่รุ่นเก่าอะนึกออกไหมคะ มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ของรุ่นเก่าอะเขาก็แบบนึง ความคิดประสบการณ์รุ่นใหม่มันก็แบบนึง เราก็จะมองเป้าหมาย คือเป้าหมายของเราเป้าหมายเหมือนกัน สมมติว่าคุณอ่ะพี่หมอยกตัวอย่างกรณีคุณร่วมงานกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในทีมของคุณมีคนหนึ่งที่เขาแบบว่าทำงานมานานแล้วอย่างเงี้ยเนาะ แล้วในเดือนนี้ค่ะ โปรเจกต์หนึ่งที่ต้องทำร่วมกันเนี่ย คุณมีความคิดหรือว่าวิธีการแบบนึง ส่วนผู้ใหญ่ท่านนี้หรือว่าคนคนนี้ที่มีประสบการณ์มากกว่า เขามีความคิดอีกแบบนึง ความคิดคุณกับเขาเนี่ย วิธีในการที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ย คนละวิธีแต่เป้าหมายเดียวกัน แต่เป้าหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้งานสำเร็จคุณต้องปล่อย อันนี้พี่หมอพูดจริงนะ คือมันต้องยอมอะค่ะ ยอมที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ยอมวางอีโก้ ยอมวาง สิ่งที่คุณคิดน่ะ ลงเชื่อเถอะไม่มีทางที่จะถูกต้องไปกว่าเขาค่ะพี่หมอกล้าพูดเลยไพ่แบบเนี้ย คุณสู้ไม่ได้หมายถึงความคิดคุณสู้ไม่ได้ ในขณะที่เรารู้สึกว่ามันถูกแล้วอะ แต่คนที่เขาเก๋ากว่า เขามีข้อมูลหรือว่าประสบการณ์สูงกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ไม่ได้นะคะต้องไม่เถียงเขานะคะต้องเชื่อเขาแล้วมันจะสำเร็จ อันนี้ต้องยอมหน่อยนะเดือนนี้ต้องยอมหน่อยอาจจะยากหน่อยสำหรับใครบางคนที่ไม่ค่อยชอบนะก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันดักดานวิธีเนี้ยแต่ไอ้วิธีที่ดักดานมันสำเร็จอะค่ะ นะมันต้องยอมค่ะถ้าอย่างนั้นนะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไปร่วมงานกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยังคงสำคัญนะคะ แต่คุณกำลังลุ้นให้เขาเนี่ย support คุณลุ้นให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะเรียกง่ายๆว่าคืออยู่ในช่วงที่คุณอยากแบบให้เขาอะเห็นความสามารถของคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำในเดือนนี้คือคุณจะต้องมอง อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าก็คือต้องฟังเขานั่นแหละ ถ้าคุณอยากให้เจ้านายอ่ะเอ็นดูคุณหรืออยากให้เขาเลื่อนตำแหน่งให้คุณในช่วงเดือนนี้เขาพูดอะไรคุณก็ต้องไป มันอาจจะฟังดูเหมือนแนวประจบประแจงอะเนาะแต่คือมันไม่ใช่นะสำหรับพี่หมอคือพี่หมอแค่รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาสิ่งที่คุณเจอคือคุณอยู่กับคนที่เขาเก่งกว่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องถ่อม คุณไม่สามารถขัดเขาได้ไม่สามารถแย้งเขาได้ไม่ว่ากรณีใดแล้วก็ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดด้วยไม่ว่าคุณทำไปเพื่ออะไรด้วยนะบอกเลยอ่ะ มันไม่มีทางที่คุณจะชนะเขาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดียวเลยคุณต้องถ่อมตัวนอบน้อมเข้าไว้ในทุกกรณีแล้วก็เชื่อฟังหน่อยนะคะ อย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นจริงๆอย่างที่บอกว่าเกณฑ์ผู้ใหญ่ดีมากนะเพราะเขาเอ็นดูคุณนะคะสิ่งที่พี่หมอเห็นน่ะถ้าเขาไม่เอ็นดูคุณเขาจะไม่ support ไม่ช่วยคุณเลยแต่นี่คือการ support คุณนะเขาไม่มาเถียงกับคุณด้วยนะอารมณ์เดือนนี้คือพี่หมอไม่ได้บอกว่าคุณเถียงกับเขาแล้วเขาเถียงกับคุณไม่ใช่นะพี่หมอพูดแค่ว่ามีแต่เรานะ มีแต่เราที่เถียงเขาสมมติว่ากลับย้อนกลับไปตัวอย่างเดิมนะคะตัวอย่างที่ว่าเขาอยู่ในทีมเดียวกับเรานะเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวกันนะคะแต่ว่าการทำงานคนละวิธีใช่ไหมเขาไม่มาเถียงค่ะเขาจะไม่มาบอกว่าเธอคิดผิด เขาก็ปล่อยให้คุณทำค่ะเขาก็ support คุณอยู่ห่างๆท้ายสุดคุณก็ต้องไปพึ่งเขาอยู่ดี เพราะคุณจะเห็นเลยว่าคุณทำผิดวิธีของเขาถูกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะลงมา ทำลายเราหรือว่ามาเป็นอริกับเราค่ะสิ่งที่หมอเห็นมีแต่เราจะไปเป็นอริกับเขามีแต่เรานะจะเอาตัวเองเข้าไปตีกับเขานะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์สำคัญนะในเมื่อเรามีเกณฑ์ที่เขาเอ็นดูเรานะเราต้องยอมหน่อยยอมละอีโก้ตัวเองลงนิดนึงอันนี้เด่นมากเป็นเรื่องที่เด่นมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะจะบอกว่าถ้าคุณวางได้เร็วข้อดีที่จะตามมาในเดือนนี้คือคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วก็อย่างที่พูดว่าเรื่องเกณฑ์ผู้ใหญ่ support ค่ะถ้าคุณเชื่อฟังหรือว่าคุณทำตามที่เขาแนะนำนะ มีเกณฑ์ของการได้รับโอกาสดีๆตามมา จะมาในเรื่องตำแหน่งได้ค่ะมีความก้าวหน้าตามมาแน่นอนเพียงแต่ว่าความก้าวหน้าอะเรื่องการเลื่อนตำแหน่งความก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ในเดือนนี้แต่มาเป็นในลักษณะแบบ โอกาสมาก่อนแต่ยังไม่เกิดงงไหมอ่ะสมมติเขาบอกว่าเฮ้ยเธอทำโปรเจกต์เนี้ยออกมาสำเร็จจริงๆด้วยอ่ะสมมตินะคะ หลังจากที่คุณแบบลดอีโก้ลดทิฐิเชื่อทุกอย่างทำตามแผนของเขาหนูนี่นั่นปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จแหละในเดือนนี้เขาก็จะ มอบเขาก็จะมาบอกว่าเอ้ย น่าสนใจนะเรานี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยประมาณนี้งั้นเดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งให้แต่ว่ามันยังไม่เลื่อนไงแค่พูดมาก่อนนะคะก็อยู่ในช่วงของการรอนะหลายๆคนก็จะเจอเรื่องดีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะในเดือนตุลาคมหลักๆแล้วอะ ระวังตัวเอง ไม่ต้องระวังใครเลยเดือนนี้ระวังตัวเองอะแต่ถ้าถามว่ามีเกณฑ์ต้องระวังคนอื่นบ้างไหมอ่ะก็พูดเผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันคือดวงรวมเนาะพี่หมออ่านให้มันครอบคลุมที่สุดแล้วกันนะคะก็ระมัดระวังคนอื่นจะเอาปัญหามาให้เราได้ค่ะ ในลักษณะคำพูดหรือว่าเอากลับกันด้วยอย่าลืมไปเลยมันมีการกลับกันได้ด้วยนะคะถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าหรือว่าคุณเป็นผู้ใหญ่เดือนนี้คุณอาจจะเจอกับเด็กๆที่เขาแบบงี่เง่านะเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลพยายาม ชวนทะเลาะความเห็นขัดแย้งกับคุณ คุณเนี่ยรู้สึกว่าไอเด็กคนเนี้ยเราอยากจะ support มันนะเนี่ยเห็นไหมกลับกันนะคะ แต่ทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมแบบนี้นะนู่นนี่นั่นอย่างที่พี่หมอพูดค่ะคุณรอดูไปเถอะเดี๋ยวท้ายสุดเนี่ยเขาจะมาขอโอกาสจากคุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณในที่สุดรอดูได้เลยเขาอยู่ใน part ของการเรียนรู้ค่ะนะ ก็อาจจะต้องแบบนิ่งๆเอาความนิ่งเข้าช่วยไม่ต้องไปเครียดนะ คุณไม่ต้องไปทะเลาะอะไรกับเด็กเลยนะเดือนนี้เห็นไหม ก็ท้ายสุดนะเดี๋ยวเขาจะเห็นเองนะกลับกันได้นะคะมีเกณฑ์นี้เห็นไหมก็จะเจอแบบนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับการงานชาวราศีพิจิกถามว่ามันแย่ไหมมันไม่แย่แต่มันขึ้นเรื่องที่เขาเตือนเหมือนกับว่าเรื่องนี้มีอิทธิพลมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้แล้วกันเนาะจะทำอะไรคิดให้รอบคอบคิดให้ดีฟังคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์มากกว่าเข้าไว้นะคะอาจจะต้องลดอีโก้ตัวเองลง ลด เขาเรียกว่าอะไรความอยากเอาชนะคะคานใครลงนะคะ เอาชนะตัวเอง มันก็ดีค่ะ แต่ว่า ถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะก็ลดลงก่อนประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่พี่หมอรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกต้องเขาเรียกว่าอะไรอะรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนตุลาคมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีพิจิก เป็นยังไงบ้างเดือนตุลาคม มีเกณฑ์โชคลาภบ้างไหม หรือว่ามี รายจ่ายตัวไหนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ มาดูกันนะ โอ้โห8 ดาบ 9 เหรียญ แต่มี9 เหรียญนะ อ๋อโอเค ควีนดาบนะคะ2 เหรียญ อ๋อ7 เหรียญ5 ดาบ อัศวินถ้วย อัศวินเหรียญ เด็กเหรียญ โอ้10 เหรียญทุกคน <laughs> โอเค โอเค ถึงแม้จะเปิดด้วยไพ่8 ดาบมา ก็พอจะมองเห็นแล้วค่ะว่าในแง่ของค่าใช้จ่ายในรัดตัวเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าในแง่รายรับหรือความมั่นคงเนี่ย พี่หมอกลับรู้สึกว่า โอเค มันอาจจะ ด้วยความที่อย่างที่พูดนะคะ ดวงรวม พลังงานเนี่ย มันก็เลยขึ้นในลักษณะที่ สื่อได้ถึงหลากหลายอาชีพนะ ณ ตอนนี้นะคะ เขาก็เลยดึงแบบทิศทางที่มันแบบอ่านแล้วเข้าใจตรงกันได้ง่ายที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างคำว่ารายรับก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่ยกตัวอย่างสิ ต้องบอกว่าพูดถึงรายรับก่อนนะคะ มั่นคงแน่นอนมีรายรับเข้าตลอดทั้งเดือน อันนี้คือข้อดี แต่ก็ต้องแยกเป็นเคส เคส by เคส ถูกไหมคะ เพราะว่าอย่างที่พูดมีหลากหลายอาชีพกำลังฟังอยู่ คือพี่หมอยังไม่ใช่ช่องที่ดังขนาดนั้นหรอกที่จะมีคนเข้ามาฟัง พูดกันตรงๆนะ ตอนนี้มีแค่ราศีเมษ พฤษภ สิงห์ ธนู เนี่ย ที่เป็นราศีที่มีคนฟังแบบคลิปแบบยอดวิวแตะพันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคลิปอื่นมันไม่ถึง แต่ถึงมันจะไม่ถึงก็มีมากกว่า1คน ทุกคนเข้าใจพี่หมอไหม มันมีคนฟังอยู่มากกว่า1คน เพราะฉะนั้นในแต่ละคนที่ฟังค่ะ บางคนก็เป็นพนักงานประจำรายได้ทางเดียว บางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีกิจการเป็นของตัวเอง บางคนเป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแหล่งรายได้ที่จะเข้ามาหาเรา มันไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ พี่หมอก็พูดแบบให้เห็นภาพก่อนว่ารายรับมั่นคงค่ะ อันนี้คือข้อดีนะ ในแง่รายรับจะมีทางเดียวมีหลายทางอาชีพอะไรก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดียังมั่นคงอยู่นั่นเองนะคะ แต่ มันก็จะเห็น กรณีเสริมเพิ่มมานิดนึง อย่างสมมุติเป็นอาชีพที่ ไม่ได้มีรายได้ทางเดียวมีรายได้หลายทางเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยจริงๆยังทำรายได้ได้ค่อนข้างดียังย้ำแบบนี้ก่อนนะคะ มีเงินเข้าเยอะมียอดมีอะไรนะคะ แต่มันจะไปเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบริบทอื่นของการรับเงินอ่ะ เช่นอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินช้ากว่าปกติ ถูกผัดถูกเลื่อนบางคนเป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยรอเจอได้เลย อาชีพพ่อค้าเจ้าของกิจการนักธุรกิจ คุณมีเกณฑ์เจอ หมายความว่าเงินเข้าแน่นอน แต่มันอาจจะล่าช้า เข้าสัญญาว่าเดี๋ยวปิดงานกลางเดือนให้เงินเลย1อาทิตย์ต่อมา แต่ว่ามันอาจจะถูกเลื่อน อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้มันเป็นบริบทด้านอื่น แต่พอเรามององค์รวมของทั้งเดือนนั่นหมายความว่าคุณได้เงิน งงไหม ไม่งงใช่ไหม คือการเงินยังดีอยู่นะคะ รายรับยังมั่นคงดีอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาค่ะ ถ้าพูดถึงโชคลาภเป็นเรื่องที่หลายคนอยากฟัง ก็ต้องพูดตรงๆว่าพิจิกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงด้านนี้นะ เท่าที่พี่หมอเคยเจอพิจิกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องโชคลาภ นานๆทีจะมีแต่พิจิกมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าพิจิกมีโชคเนี่ย พิจิกมักจะมีโชคก้อนใหญ่ เท่าที่พี่หมอเคยเจอ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ จะเจอแบบนั้นเยอะมาก คือบทจะเจอเนี่ยก็จะเจอเข้ามาติดๆกัน แล้วมันก็หายยาวๆเลย หรือไม่ก็เข้ามาทีเป็นเงินก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย พิจิกจะมีแบบนี้ได้ แต่พิจิกไม่ได้มีบ่อย ไม่ได้มีแบบทุกงวดทุกเดือน โอ้ยอยู่ๆมีคนเอาเงินมาเปย์ไม่ใช่ พิจิกเป็นลัคนาราศีที่พี่หมอรู้สึกว่ามันต้องไฟท์ด้วยตัวเองมันถึงจะได้ตังค์ แต่ถ้าคุณไฟท์ด้วยตัวเองนะ บอกเลยพิจิกอะ ได้เงินง่ายมาก ถ้าไฟท์อะ แปลกไหม คือคุณอาจจะแบบแต่หนูอยากอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ใช่ดวงเรา <laughs> เราต้องทำความเข้าใจ มันอาจจะไม่ค่อยเข้าข่ายลัคนาราศีพิจิกเท่าไหร่นะคะ ลัคนาราศีพิจิกต้องไฟนิดนึงนะ ต้องเหนื่อยนะ อ่ะ วนกลับมาก่อนนะคะ ก็โชคลาภไม่เด่นนะ แต่ในกรณี ถึงแม้ว่าพิจิกจะไม่ใช่ราศีหรือลัคนาที่เด่นเรื่องนี้ แต่พี่หมอเชื่อว่ามันก็มีหลายคนที่พื้นดวงอ่ะ พื้นดวงจริงๆอ่ะเราพูดกันถึงเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีคนที่ ดาวเขาตำแหน่งดวงดาวตอนเกิดเนี่ย มันเอื้อให้เกิดโชคได้ง่ายในบางคนนะ มันไม่ทุกคนหรอกแต่แค่ส่วนใหญ่ไง ก็ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะย้อนไปคิดถึงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชีวิตตัวเองที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าปกติเรามีโชคบ่อยมากเดือนนี้มีค่ะมีเกณฑ์แต่ว่าจะได้มาจากเด็กๆหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็มีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆจากพวกเขาเหล่านั้นนะคะในช่วงนี้ประมาณนั้นที่พี่หมอจะสื่อนะคะ ข้อดีทางการเงินอีกข้อหนึ่งของชาวพิจิกนะพี่หมอมองว่าในเดือนนี้ค่ะ พิจิกหลายคนมีเกณฑ์ซื้อบ้าน มันจะกลายเป็นเกณฑ์สินทรัพย์นะคะพิจิกหลายคนมีเกณฑ์ลงทุนระยะยาวเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ แล้วถามว่าควรลงทุนไหมคะอันนี้ถือว่าเป็นรายจ่ายนะคะพี่หมอไม่ใช่รายรับไม่สำหรับพี่หมอพี่หมอมองเป็นรายรับค่ะเพราะว่าแน่นอนก็คือรายจ่ายด้วยนะรายจ่ายของเดือนนี้แน่นอนถ้าพูดถึงการลงทุนแต่การลงทุนเนี้ยค่ะ มันจะสร้างกำไรให้ชาวพิจิกได้ค่ะเนี่ยลงเดือนนี้พี่หมอคิดว่าเดือนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วอะแต่อาจจะได้มานิดๆก่อนนะได้มาเล็กๆก่อนนะคะแต่มีเกณฑ์ในเดือนนี้นะคะสำหรับใครหลายๆคนที่คิดอยากลงทุนทำอะไร ที่เป็นการลงทุนระยะยาวเดือนนี้ทำได้และควรทำอันนี้ขึ้นมาแบบชัดเจนนะคะ ต่อมา แต่ถ้าเกิดว่าการลงทุนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องงานเนาะฟังเสียงคนอื่นบ้างนะฟังผู้ใหญ่ฟังประสบการณ์จากผู้ใหญ่แล้วบอกเลยนะจะปังมากนะไปปรึกษาคนที่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอันนี้พูดแบบ เอามาบวกกันให้มันเกิดประโยชน์นะคะลองคิดแล้วก็พิจารณาปรับเป็นเรื่องของตัวเองดูว่ามันใกล้เคียงเรื่องตัวเองบ้างไหมนะคะอีกหนึ่งข้อดีที่ชาวพิจิกจะได้ก็คือมีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองเนี่ยจะเปย์ค่ะหลายๆคนมีแฟนสายเปย์นะช่วงนี้แฟนเปย์แฟนเอาอกเอาใจซื้อนู่นซื้อนี่พาไปทงไปเที่ยวอยากได้อะไรขอให้บอกอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาอ่าน8ดาบและควีนดาบกับ5ดาบที่กำลังรอเราอยู่นะ คืออันเนี้ยพี่หมอรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงต้นเดือนนะก็คือรายจ่ายแน่นอนมันต้องมาใน part ของรายจ่ายนะคะ จะบอกว่าถึงแม้ว่าพิจิกเนี่ยจะมีความมั่นคงทางการเงินดีในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกค่ะหลายคนอยู่ในช่วงของการรอ นะถูกเลื่อนถูกเลื่อนนะเขาจะจ่ายเงินก็ไม่จ่ายเลื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะโปรเจกต์เนี้ยปิดแล้วจบแล้วก็ยังไม่ยอมจ่ายตังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ควบคุมรายจ่ายช่วงนั้นให้ดีก่อนเพราะว่าเงินที่จะเข้ามันเข้าช้ามันมีเกณฑ์ที่เหมือนกับการเงินช่วงต้นเดือนมันจะอึดอัดเพราะฉะนั้นช่วงนั้นต้องมีวินัยในการใช้จ่ายเล็กเล็กน้อยหรือมากๆไปเลยก็ได้นะคือควบคุมค่าใช้จ่ายตัวเองให้ดีนะคะอย่าเพิ่งไปเสียเงินกับเรื่องที่มันแบบฟุ่มเฟือยอย่าเพิ่งใช้เงินกับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เพราะช่วงนั้นรับซ้ายจ่ายขวาอยู่นะคะแล้วก็ค่าใช้จ่าย หลักๆเนี่ย มันมาชนกันเยอะในช่วงนั้นที่พี่หมอเห็นนะคะน้ำค่าไฟก็เป็นปกตินะช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนหลายๆคนจะเจอเกณฑ์นี้นะคะก็ ให้นั่นแหละค่ะพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีแต่พี่หมอมองว่าพิจิกเดือนนี้ก็มีข้อดีคือไม่ค่อยใช้อะไรกับเรื่องฟุ่มเฟือยเท่าไหร่นะจริงๆนะมองว่า ช่วงนี้พิจิกมีความวางแผน อนาคตตัวเองอยู่เยอะแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครมีเกณฑ์ซื้อบ้านยิ่งจะไม่คิดฟุ่มเฟือยแน่นอนช่วงนี้หลายคนมีเกณฑ์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็ ข้อเดี๋ยวนะคะรายจ่าย อ๋อพี่หมออยากให้ระมัดระวังเกณฑ์การถูกหยิบยืมด้วยค่ะช่วงต้นเดือนมีเกณฑ์นะให้ระวังให้ดีนะคะเพราะเขาเห็นว่าเรามีเงินนั่นแหละคนที่จะมายืมเนี่ยคนใกล้ตัวคนที่คุณไม่สามารถจะปฏิเสธหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละไม่สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้รู้สึกเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณต้องคำนวณตัวเองก่อนอยากช่วยช่วยได้แต่คำนวณตัวเองนิดนึงเราไหวไหมจะเดือดร้อนตัวเองหรือเปล่านะคะดูให้ดีให้รอบคอบนะ เมื่อกี้นี้พี่หมอเห็น นอกจากบ้านเอาจริงๆนะพิจิกหลายคนมีเกณฑ์เรื่องยานพาหนะด้วยนะมีเกณฑ์ซื้อรถ แล้วก็เสียเงินกับการเดินทางท่องเที่ยว หลายคนอาจจะมีการจองทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจองทริปล่วงหน้าทริปปีใหม่อันนี้เกณฑ์พี่หมอเลยช่วงนี้พี่หมอจ่ายตังค์เรื่องทริปอยู่นะคะทำทริปทำการบ้านเพราะว่าปีใหม่พี่หมอจะหยุดยาวตลอดถ้าใคร ตามกันมาแต่แรกเป็นลูกเพจลูกดวงกันมาแต่แรกก็จะทราบเนาะเนี่ยคล้ายๆกันค่ะก็คือเอามีการวางแผน มันเรียกว่าการลงทุนระยะยาวได้ไหมเนี่ยไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่ามีการใช้จ่ายในลักษณะนั้นเกิดขึ้นนะคะแต่จ่ายไว้จ่ายได้แล้วก็ไม่ใช่รายจ่ายที่เกินตัวเหมือนเราคำนวณมาดีแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อรถก็มีเกณฑ์ค่ะเดือนนี้น่าซื้อได้นะถ้าวางแผนมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเดือนนี้ซื้อได้บ้านซื้อได้ได้เครดิตได้อะไรนะคะ พี่หมอ อีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อกี้พี่หมอจะพูดก็คือหลายคนมีโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้นในเดือนนี้โดยเฉพาะประมาณช่วงปลายเดือนค่ะอาจจะมีโปรเจกต์มีงานอะไรที่มันเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาแนะนำว่าให้คว้าไว้นะคะมันทำเงินให้ได้นะคะหลายคนเจอเกณฑ์นี้ถือว่าการเงินพิจิกไม่ได้แย่นะสำหรับพี่หมอนะแค่ไประมัดระวังค่าใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนควบคุมบริหารจัดสรรช่วงนั้นให้ดีนะทุกอย่างจะคลี่คลายลงได้หลังพ้นช่วงกลางเดือนไปแล้วจะดีขึ้นนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะเอาไปปรับใช้ได้เอาไปมองดูซิว่าใกล้เคียงกับเรื่องตัวเองใน part ไหน เราควรทำยังไงปรับยังไงการงานนี่ย้ำนะเชื่อผู้ใหญ่ เขาอาบน้ำร้อนคำนี้ไม่เกินจริงอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อเขาประสบการณ์เขาเจ๋งกว่าดีกว่านะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่นะอย่าไปเถียงเขาค่ะประสบการณ์ของเด็กๆเนี่ยเขาน้อยท้ายที่สุดเขาก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ดีอยู่นิ่งๆอ่ะเขาก็จะเชื่อเราอยู่ดีนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ